อากาศสิ
มินมินกำลังบังคับให้ทุกคนกราบพระนะคะ
โอ้ยจ้าจ้า
<laughs> นี่พาน้องมินมาวัด
จ้า
วัดชลประทานนี่กราบ
จ้าจ้า
กราบ
จ้าจ้า
ยืนขึ้นเนี่ยมองหน้าลุงว่าทำไมลุงไม่ยอมก้มลงกราบ
เขาถึงไม่มอง กราบ ทุกคนต้องกราบ
<laughs> พี่ก๊อตก็ต้องกราบด้วยอ่ะไปไหนไหนไปจ้าตรงไหนต่อ
ไป จ้า
ว่าน้องกินชาเยอะไม่ได้นะครับเพราะน้องบิด
แต่ตอนนี้น้องอยากกินน้ำเย็น
ใช่
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้เดี๋ยวเราไปพระวิหารลูกเราไปพระวิหารกัน
ไหนไปทางไหน
นี่มิน
คาถา
พระที่
ไม่ต้องสอนน้องมินจ้าเอง นี่กราบ ทุกคนต้องกราบตาม เพราะน้องมินจะหันมามองหน้า
อ่า อ่า อ่ากราบแล้วใช่ไหม
ไหนจ้าตรงไหนอีกลูก ไหนจ้าตรงไหนอีกคะนี่ไงในหลวง นี่ในหลวง ไหนในหลวงอยู่ไหนมามินมินมาดูเลยมินมินยังไม่เห็น
อันในหลวงมิน
ไหน มา ในหลวง
จ้าจ้า
อันนี้พระลูกพระไหนในหลวงอยู่ไหนอะมินมินดูในหลวง
ในหลวงมีไหนในหลวง
อ่า จ้า
ใช่
นี่กราบในหลวงอืมกราบกราบอันนี้คือท่ากราบ
เก่งมากลูกเก่ง
เก
ไปพระวิ่หารไปพระวิหารก่อนไปกราบพระในพระวิหารก่อนไหม
ง ไปไหนอะคะ
จ้า
<laughs> เบบี้อะลูก ฮะเบบี้จ้าพระไงคะ
ค่ะ
เนี่ย
ทางนี้อีก
น่ารักเหมือนน้องมินเลยเห็นไหม <laughs>
ไม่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 หินลูกไม่หินไม่หิน เพื่อนเพื่อนไปไปทางโน้นน่ะเราไปทางไหนนะเดี๋ยวทางออกอยู่ไหน ดูสิหาทางออกก่อนเร็วเราไปพระวิหารนู่น เราไปโบสถ์หลังนู้นแล้ว
อืม